ต้น วันนี้อยู่กับตุ๊กตานะ ตุ๊กตาหลวงพ่อก็เป็นวันโกนพอดีไงหลวงพ่อก็เลย เขาเรียกว่าหัวโล้นใช่ไหมเขาเรียกว่าหัวโล้น ไม่ใช่หัวล้านนะหัวโล้น ผมขาวก็โกนทิ้งนิดหน่อยเท่านั้นเอง <laughs> ผมขาว ผมอยู่ด้วยกันมาเนี่ยไม่รู้อ่ะเส้นเกศาคือผมทั้งหลายโอ้โห มันแปรพักเฉยเลยอยู่ไว้ไปอยู่ไปอยู่ไปขาวเฉยเลย มันขาวมันก็สะอาดนะเราพูดถึงตามหลัก แต่ผมขาวกับไม่ชอบแปลกดีเหมือนกันหลวงพ่อว่าขาวมันก็สะอาดดีเหมือนกันนะแต่ถึงมันโกนก็โกนทิ้ง <laughs> โกนทิ้ง หลวงพ่อไม่มั่นใจว่าที่เขานั่นนะ วันก่อนเนี่ย วันนี้มีคนโทรมาหาหลวงพ่อหลวงพ่อเลย คิดสนุกสนุกนะ เอ๊ะโทรหลวงพ่อ หลวงพ่อก็วันนี้ก็มาหลายคนนะที่มาเองนะหลายคน นัดหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่วัดไหม หลวงพ่ออยู่วัด หลวงพ่อไปหลวงพ่อวันนี้หลวงพ่ออยู่วัดอยู่ เอ้าได้ยินว่าวันโกนหลวงพ่อไม่อยู่วัดเอ้าไม่ได้ยินจากไหนหรอ หลวงพ่อยังขำๆเลยวันนี้มาจากอบต.เกิ้งนี่แหละมาหามา ก็มาธุระด้วยเลยด้วย ก็อย่างของแจกก็เหมือนกัน หลวงพ่อยังมองว่าเอ๊ะมัน ทำไมต้อง มาวันเอาวันอังคาร เห็นสถานพินิจเข้ามานะหลวงพ่อไม่ได้ทักกับเขาหรอกหลวงพ่อเตรียมงานอย่างอื่น ไม่ได้ทักกับเขาเขาก็ยกมือไหว้หลวงพ่อ วันนี้สถานพินิจเขาก็มา สถานพินิจมา ปกติสถานพินิจอันนี้หลวงพ่อไม่ค่อยได้เล่าให้ฟังนะธรรมะสะกิดใจก็เหมือนกัน มันสะกิดตรงไหนก็ไม่รู้ ธรรมะสะกิดใจหลวงพ่อก็ไม่ค่อยได้พูด แล้วทีนี้เขามาวันอังคารแล้วพอ เมื่อวานน่าจะไม่ว่าง บางทีรถไม่ว่าง ก็เลยเลื่อนมาเป็นวันอังคาร เพราะเมื่อวานนี้ก็ไม่ใช่วันหยุด คือที่ผ่านมาก็วันที่19ก็เป็นวันเสาร์ไง วันที่20ก็วันอาทิตย์ วันที่21หลวงพ่อกะว่าวันนี้กะจะไปโน่น ก็ถามมาถูกนะกะว่าจะไปธุระเหมือนกันวันโกนเพราะตอนเย็นไม่ได้ทำวัดไง ก็เลยตัดสินใจไม่ไปดีกว่า ไม่ไป ก็บางสิ่งบางอย่างก็ลงตัวแล้วมันเป็นอย่างนี้นะถ้าพูดถึงตามหลักคือ ทุกวันนี้หลวงพ่อลูกน้องก็ไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้หลวงพ่อก็ตามไปดูแลไปดูคำว่าไปดูแลคือหมายถึงว่า ให้อยู่ในกรอบบ้างอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้น อย่างเงี้ย ลูกหลานไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้เหมือนกับพ่อแม่เนาะเปรียบเทียบว่าลูกไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ก็มีโอกาสบางคน ได้ไปเที่ยวเมืองนอกเพราะมีลูกเขยเมืองนอกเพราะมีลูกสะใภ้เมืองนอกอะไรต่างๆอย่างนี้เป็นต้น เราต้องมาทำความเข้าใจมันชัดเจน แล้วทีนี้ที่หลวงพ่อเกิดบอกว่าโทรมาถามหลวงพ่อไหนบอกว่าวันโกนหลวงพ่อไม่อยู่วัดไง <laughs> วันโกนหลวงพ่อไม่อยู่วัดไม่ใช่ไม่ได้พูดอย่างนั้น คือหมายถึงว่าคือ ง่ายๆเลยก็หมายถึงว่าก็แล้วแต่โอกาสแล้วแต่นั่นนะแล้วแต่ ถ้าจะไปถ้ามีภารกิจมันไม่ได้เลือกวันโกนวันพระหรอกหลวงพ่อก็ไปอยู่อย่างนี้เป็นหลวงพ่อชี้แจงทางโทรศัพท์วันนี้ก็คนที่มาก็นั่งคุยกันกับหลวงพ่อ <laughs> ไปดูเบื้องหลังนะพูดแก๊กแก๊กแก๊กตรงนั้น <laughs> ดูเบื้องหลังหลวงพ่อ ก็พาเนียนด้วยวันก่อนลูกน้องมา ลูกน้องอยู่ด้วย หลวงพ่อทำงานอยู่เขามาเรียก หลวงพ่อโบกมือให้ว่าหลวงพ่อทำงานอยู่ เขาไม่เข้าใจ ลูกน้อง <laughs> หลวงพ่อถึงว่าสมองเนี่ย หลวงพ่อโบกมือแล้วก็ โบกมือว่าทำงานอยู่อะไร แล้วก็ หลวงพ่อโบกมือให้ไปเถอะมีธุระอะไรก็ไปประมาณนี้เขาไม่เข้าใจ เขานั่งรอหลวงพ่อรออยู่นั่นเลย <laughs> รอจะลาไงรอจะลาไปหาเพื่อนเขาว่างั้น หลวงพ่อก็เลยมองดูคำๆมัน สมองเนาะ ก็โบกมือว่าทำงาน แล้วก็โบกมือให้ไปแล้วแหละ <laughs> มันคงไม่ไปศึกสงครามที่ไหนหลวงพ่อก็อย่างนี้เป็นต้นไงก็ใช้มือได้นะภาษามือ มือก็ใช้ได้มือหลวงพ่อถึงว่าถ้ายืดขึ้นมาแบบอย่างนี้ก็ทุกนิ้วก็มีประโยชน์นะถ้าใช้เป็นประโยชน์ ถ้าแบกมาก็ ถ้าไปกระทบอะไรสักอย่างก็เสียงดังมันจะต่างกัน ถ้ากำเข้าไปเนี่ยเป็นกำปั้นเขาคงดังตุ๊บ <laughs> ถ้ามันโดนนะใช่ไหมถ้ามันโดนบางอย่าง ถ้าไปโดน เสาไฟฟ้าก็ยุ่งเลยนะ อาจจะพิการก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น ต้องใช้มันเป็นประโยชน์ไงที่สุดของมันใช้มันเป็นประโยชน์ หลวงพ่อเล่นกับตุ๊กตา <laughs> ก็เล่าที่ไปที่มาประวัติเขาด้วยนะ นี่เก็บมาเข้ามาจากข้างถนนนะเนี่ย อันนี้เก็บมา
คนถามว่าประมูลไหมคะ
รถ
จะประมูล
เก็บมา จากถนนอันนี้ตัว น้องสุดท้องในนั้นเนี่ย อันนี้น้องสุดท้อง รถเหยียบเขาจะแบนแล้ว รถเหยียบเขาอันนี้ก็รถเหยียบจะแบนเหมือนกันเก็บมาเนี่ยเก็บมานี่ หลายตัวเลยเป็นเด็กกำพร้ารถทับเขา บางตัวก็เหลือแต่คออันนี้เขาเรียกตัวอะไรก็ไม่รู้
อ๋อไอ้มดแดง
ไอ้มดแดงไอ้มดแดง อันนี้อะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ย
ไอ้ ไอ้สไปเดอร์แมนอะไรไม่รู้
สไปเดอร์แมน
เออ
แล้วไอ้เคโลเนี่ย
เคโร
เคโลอ่ะไม่เห็นเอาต้องเอาอวดเขาอวด
หลวงตาต้องเลื่อนลงมาหาเขา
เคโลเคโลเล่นกับตุ๊กตาอันนี้ฝีมือจาก เมืองบึงกาฬนั่นน่ะเนี่ยฝีมือเยอะแยะไปหมดพวงมาลัย ไม่เหี่ยว ไม่เหี่ยวพวงมาลัยบางอย่างดอกมะลิโอกาสเหี่ยวแล้ว ฝีมือหลวงพ่อเลยอยากมาโชว์ไง มาโชว์ ก็ประดับประดาไปกล่องนี้ก็เช่นกันกล่องกระดาษก็เช่นกัน อันนี้น้องสุดท้องเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
อาจารย์น่าจะไปเปิดร้านขายเปิดท้ายขายของ
ไอ้นี่น้องสุดท้องเขาต้องอยู่ตรงไหนเนี่ย น้องมาเมื่อเช้านี่นะเขามาเมื่อเช้า รถทับเขาแย่เลยได้เก็บมา รถทับเขาแย่เลย แย่เลยรถทับเขา เนาะรถทับเขา สนุกสนุกไปวันๆนั่นแหละสนุกแล้วก็ ขำไปวันๆมีใครติดตามบ้างเนาะถ้ามีใครติดตามก็ดูขำๆหน่อยเนาะ น้องพ่อก็ดูเก็บมาจริงๆแต่ถ้าเป็นหมูเนี่ยเขามาจำหน่ายไงเวลาหลวงพ่อไป กับหมาก็เหมือนกัน ก็เข็นไปก็จะได้ขายไง หลวงพ่อก็บอกญาติโยมบอกว่าอุดหนุนเขาน้อยอุดหนุนเขาน้อย บางทีไปขายน้ำก็เหมือนกันนะหลวงพ่อก็ <laughs> เดินนำหน้าหลวงพ่อจะได้ขายเนี่ย <laughs> เขามีไว้ขาย
เขามีไว้ขายค่ะไม่ได้มีไว้ขอ
<laughs> เออใจมีลูกน้องเขาบอก <laughs> ก็แปลกดีเหมือนกัน
ไม่ได้มีไว้ขอ
ความคิด ทุกข์แน่ๆเอาไว้แต่ขอ
ทุก จะมีแต่ขอ
นี่ จะขอทุกข์
จนตาย
ขาดทุนเลยแหละ ขาดทุน หลวงพ่อขออนุญาตฉันน้ำไปด้วยนะเอาธรรมดาธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติกับหมูกับตุ๊กตานี่ ตอนเช้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนเช้าไม่ค่อยดีเพราะว่า เสียงแหบเสียงแห้ง นั่นครูบาเอ็มติดตามอยู่นั่นนะครูบาเอ็มติดตามอยู่ มองเห็นอยู่ หลวงพ่อใส่แว่นขยาย
ดูจอเนี่ย
หลายเครื่องนะต้องเข้าใจกี่เครื่องเนี่ย1 2 3 4
ไปอีกไหมคะ
อีกไหมเครื่องหนึ่งเครื่องโอ้ไม่ธรรมดา
หลวงตาไม่อายกล้องเหรอคะ
ไม่ค่อยอายกล้องนะ หลวงพ่อลองตาก็ไม่รู้นี่ไม่รู้อายมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ก็ธรรมดาแต่บางเรื่องนะต้อง <laughs> บางทีมาดูอายตรงไหน เขา มีหลายคนทักหลวงตานะคืออยู่คือจริงๆอ่ะเกียรติชีวิตของหลวงตาก็ นั่งรถไปจัดรายการนะ เมื่อก่อนเนี่ยโหใช้โทรศัพท์นะบางทีนั่งอยู่ชายทะเลได้เวลาหลวงพ่อนั่งจัดรายการนะ คือลิงเขา <laughs> ค่าโทรศัพท์เมื่อก่อนนาทีกี่บาท2 บาทบาง3 บาท ทางท่านนี้ก็เสียให้ ได้เวลาก็มีคนนะ ส่งแต่ก็มันก็เป็นธรรมชาติดีนะเป็นธรรมชาติแต่ชัดเจนคงไม่ชัดเจนหรอก <coughs> เดี๋ยวความชัดเจน อะไรมากมายนักหนาเลยอย่างนั้นน่ะ บางทีหลวงพ่ออยู่อำเภอทับสแกประจวบแต่หลวงพ่อนั่งจัดรายการ อยู่ชายทะเลบ้างอะไรบ้าง ไปกับรถตู้จัดรายการไปกับรถตู้ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ เป็นอย่างนั้น เมื่อก่อนหลวงพ่อจัดรายการ อยู่ที่ คลื่นหนึ่งที่อำเภอองครักษ์นะนครนายกหลวงพ่อก็อยู่มหาสารคามนี่แหละ เดินทางไปโน่นไปนี่แต่จัดรายการไงได้เวลาก็จัดรายการ2 ชั่วโมง ไม่รู้อ่ะ มันบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะทางสถานีบางทีหลวงพ่อไปเองนะไม่ใช่ไม่เคยไปนะไปพักอยู่ที่นั่นบ้างอะไรบ้างอย่าง พักอยู่ที่สถานี อย่าง หลายๆครั้งหลวงพ่อไปขอนแก่นหลวงพ่อรู้จักเจ้าหน้าที่ใช่ไหมผอ.ก็รู้จัก ถ้าเวลาว่างก็ ถ้าไปช่วงที่รายการนั้นหลวงพ่อไปเข้าไปในห้องส่งเหมือนกัน ไปออกรายการไปแจมกับเขานั่นแหละ อะไรลักษณะอย่างนี้ บางทีจัดรายการกับผอ.แต่ไม่บ่อยมันไม่ใกล้นะมันไม่ใกล้มันไม่เหมือนกับสวทมหาสารคามอันนี้อยู่สถานที่เราทำงานประจำอันนั้นเป็น ปีกย่อยแล้วเวลาไปก็นิมนต์หลวงพ่อ ออกรายการด้วยอะไรลักษณะอย่างนี้ บางทีเจ้าหน้าที่เขาถามมาพร้อมไหมยังโอ้ยมันพร้อมตั้งแต่โน่นแล้ว <laughs> หลวงพ่อพร้อมแล้วมันพร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วหลวงพ่อไม่พักเหนื่อยบางอก ไม่ได้ไปทำไร่ทำสวนไม่ได้ไปแบกอะไรนักหนานี่หลวงพ่อบอก หลวงพ่อพูดคำๆเนี่ยนะแต่จริงก็ใช่จริงๆก็อย่างนั้น อย่างเวลาไปเจริญพุทธมนต์ตอนเย็นอย่างเป็นต้นให้ท่านพักผ่อนก่อนพักผ่อนเลยนักหนาหลวงพ่อว่า ไม่ต้องพักผ่อนหรอกนั่งลงตุ๊บแล้วเอาเลยอ่ะ นั่งตุ๊บก็เอาเลยอ่ะ มันไม่ได้หนักหนาสาหัสเลยชาวบ้านทั่วๆไปหนักหนากว่าเราทั้งหลายเท่าเลย แต่กี้หมาหัวทิ่มมาอยู่นะ <laughs> คอหลุดด้วย คอหลุดนั่นน่ะหลวงพ่อเก็บก้มเก็บอยู่เนี่ย คอเขากระเด็นเลย ไม่รู้คอกับหัวมันหัวหลุดเลยตะกี้อ่ะ <laughs> น่าสงสารหัวทิ่มเลย <laughs> แล้วทีนี้วิธีการก็เช่นกันวิธีการเหมือนกับที่หลวงพ่อไปใช้เป็นห้องทำงาน ก็ห้องทำงานจริงๆนี่แหละทำงานจริงๆวันหนึ่ง ถ้า <coughs> คิดเป็นชั่วโมงก็หลายชั่วโมง หลายชั่วโมง ถ้าออกไปข้างนอกนะเดินไปโน่นไปนี่เอา ทำไมสัญญาณทำไมมันไม่เสถียรเลย สัญญาณไม่ดีเลยอย่างนี้เป็นต้น
มันไม่มีเลย
สัญญาณไม่ดีเลยอย่างนี้แต่อยู่กับที่นะมันจะดีไหมนะก็ต้องหลวงพ่อก็เลยทดสอบตั้งหลายอย่างเหมือนกันนะ เวลาเราถือไปโน่นไปนี่เอ้าสัญญาณหายไปแล้วอะไรนะ อย่างนี้ เป็นธรรมชาตินะเป็นธรรมชาติ เรามีความสุขกับธรรมชาติก็ถูกต้องอยู่ เรามีความสุขกับการปฏิบัติ เรามีความสุขจากการกระทำ บางคนก็มีฝีมือนะหลายคนก็ ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดา ได้ไปสร้างความร้อนให้เดือดร้อนให้แก่ใครไหมไม่ ได้สร้างความเดือดร้อนให้แก่เดือดร้อนให้แก่ใครเลย สร้างคุณงามความดีประกอบคุณงามความดี ศึกษา ในชีวิตของเราเนี่ยศึกษาแล้วหลวงพ่อถึงบอกว่าละครชีวิตละครนั้นมันเป็นตอนเป็นตอนนะ ละครชีวิตนี่ยาวนานเหลือเกิน คนที่สิ้นสุดการเดินทางไปด้วยกันเนี่ยอีกคนก็ล่วงไปหล่นไปล่วงไปหล่นไป เรายังมีชีวิตอยู่ เราก้าวต่อไป แล้วก็สู้ต่อไป ยังอยู่ข้างหลังหลวงพ่อพ่อเรียบ ถ้าภพนี้ชาตินี้ก็สิ้นสุดการเดินทางแล้วไงคือตายแล้วนั่นเองอ่ะ ตายแล้วลูกหลานยังอยู่ไหมลูกหลานยังอยู่ ลูกหลานก็ต้องดูดำรงชีวิตต่อไป แต่ที่สุดของมันก็ไปด้วยกันทั้งหมดนั่นแหละ ตามกันไป บางทีเราตามพ่อไปบางทีพ่อตามเราไป เขาถึงได้กล่าวบอกว่าเวลาจัดผีเป็น ลำดับนั้น เขาบอกว่าถ้าคนไปคนที่ตายไปก่อนเขาเป็นเรียกว่าผีอาวุโสไง ผีอาวุโสคนไปที่หลังนี่เป็นพันเต พันเต ถ้าพ่อเราไปก่อนเราตามหลังไปนี่ก็ยังน่าคิดอยู่นะ แต่ถ้าไปจัดอาวุโสลูกไปก่อนทำไมนี่พ่อต้องไปเป็นลูกน้อง <laughs> เป็นพันเตไงไปพี่ไปทีหลัง <laughs> ไปทีหลังก็บอกว่าต้องเรียงตามลำดับไปก่อนไปหลังอะไรลักษณะ แต่ตามหลักความจริงมันไม่ได้เรียงไว้ตามนั้น เขาบอกว่า ภพนี้ชาตินี้พ่อต้องตายก่อนทั้งหมดเลยนะ แม่ก็ต้องตายก่อนลูกอะไรนะไม่ใช่เลยไม่ใช่เลย เวลามาก็มาตามลำดับอยู่ดูคนที่เป็นพี่เป็นน้องคนที่เป็นพี่เกิดก่อนก็เรียกว่าพี่อะไรลักษณะ แต่เวลาไปนะที ไม่รู้ใครจะ เอาใครไปไม่รู้เขาจะเอาใครไปก่อน อย่างนี้เป็นต้น ก็สิ้นสุดการเดินทางในภพนี้ชาตินี้ ชาติหน้า ภพหน้าถ้ามีว่ากันใหม่อะไร แต่เรายังไม่สิ้นสุดการเดินทางเราก็ต้องสู้อย่างนี้ อย่างที่หลวงพ่อว่า ทุกข์ระทมขมขื่น เขาเรียกว่าหน้าชื่นอกตม ปวดเจ็บปวดรวดร้าว ฟกช้ำดำเขียว โอ้เยอะแยะไปหมดเลยมีหลายระบบ ถ้าหนักยิ่งกว่านั้นก็เรียกว่าสาหัสสากรรจ์เลย เลี้ยงไม่โต เลี้ยงไม่โตเลย ถ้าสาหัสใช่ไหมแต่ถ้าถลอกปอกเปิกมันก็ยังเอายังไปแล้วกันได้นะ เสร็จแล้วก็นี่ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันการดำรงชีวิตก็เหมือนกันหลายๆสิ่งหลายอย่าง เราต้องมาทำความเข้าใจนะ ถ้างั้น ที่เขาขายตลกอะ ตลกโปกฮาทั้งคงไม่ได้ขายคลายเครียดเนี่ย คลายเครียด มันเครียดมาทั้งวัน ดูมุกดูตลกบ้างอะไรบ้างก็ยังผ่านไปด้วยดี ผ่านไปเราเข้าใจ การทำการทำงานก็เหมือนกันบางทีทุ่มเทเต็มที่เลย อย่าง หลวงพ่อเห็นได้ชัดอยู่นะเวลาเขาทำงานเขา ประดิษฐ์ประดอยด้วยฝีมือแต่คนมาใช้ไม่รู้จักคุณค่า ไม่เห็นแก่ฝีไม้ลายมือ ไม่ทนุถนอมมันก็ไม่ถนอมน้ำใจกันแล้วก็ไม่ถนอมฝีมือเขาเรียกว่าที่น่าคิดที่สุดเขาว่า สร้างมาด้วยมือแต่มาลบด้วยอะไรรู้ไหม ด้วยบาทา ด้วยบาทา บาทาเบื้องต่ำ อย่างนี้เป็นต้น ไม่ดีเลย กินบนบ้านขี้รดบนหลังคาอย่างนี้เป็นต้น ไม่ดีเลย ไม่ดีเลย เราต้องมาทำความเข้าใจว่ากตัญญูกตเวทีทีนี้ กตัญญูกตเวทีกับอกตัญญูไม่รู้บุญคุณเนี่ย มันใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้เลยอันสุดท้ายนี่อกตัญญูเป็นคนอกตัญญูลูกทรพีเป็นต้น ลูกเกิดมาผ่านพ่อผ่านแม่ลูกเกิดมา ทำร้ายจิตใจของพ่อแม่ทำร้ายจิตใจคนรอบข้าง ถูกไหมถ้าสมมุติว่าเราไปสืบต่อทีนี้เรามีครอบครัว เราจะหนักกว่าเดิมไหมก็กรรมมันตกทอดไงเราทำไว้กับพ่อกับแม่ทำไว้กับคนผู้มีพระคุณ เสร็จแล้วทีนี้เราจะไปหวังผลว่า เราต้องรอรับกรรมเถอะ กรรมการกระทำของเรานั้น จะเถียงพ่อเถียงแม่จะเป็นพูดปดโกหกมดเท็จใครก็ช่างแน่นอนที่สุดของมันมันก็ย้อนกลับมาหาเรา เราเป็นคนซื่อสัตย์ดีกว่า เป็นคนตรงไปตรงมาก็จากตรงนี้แหละที่มันจะเป็นผล บุญญาราศีหรือ พลานิสงส์ แค่ทำอะไรทำดีเนี่ยยังต้องบังคับอีกโอ้โห การไปเรียนศึกษาเราเรียนต้องเป็นบังคับอีกเขาเรียกว่าภาคบังคับมันมีแต่ข้อสั่ง มันบังคับไปเรียน แต่หลวงพ่อถ้าด้วยการเรียนหลวงพ่อศึกษาแล้วหลวงพ่อยืนยันว่าหลวงพ่อไม่ชอบวันเสาร์วันอาทิตย์เมื่อก่อนนี่นะแต่ทุกวันนี้ก็ทำใจได้เมื่อก่อนในเสาร์อาทิตย์คือมันไม่ได้ไปโรงเรียน ไม่ใช่ขี้เกียจอยู่ที่บ้านนะไม่ใช่แต่มันต้องมีความรู้สึกว่าน่าจะเรียนให้มันจบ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 อะไรลักษณะจบแล้วไม่ต้องมีเสาร์อาทิตย์ไง เรียนก็เรียนไปเลยไปทุกวันนั่นแหละกินข้าวยังกินทุกวันอะไรอย่างเป็นต้น มันก็คิดไปเรื่อยของมันนะ บางทีก็คิดถูกบ้างแต่มัน บางเขาไม่ใช่บางทีแล้วเขาเข้าใจว่าคิดถูกด้วยซ้ำไปถ้าพูดถึงกินข้าวยังกินทุกวันเนี่ย ถึงวัยเรียนเราก็ต้องตั้งใจเรียนเหมือนกับหลวงพ่อมาปฏิบัตินี่ ถ้าไม่สัมผัสกับธรรมะบ้างไม่ได้มีคุณค่าทางธรรมะมันไม่เกิดแล้วมันก็ไม่ใช่นี่มันก็ไม่ใช่ มันก็ได้ประโยชน์อยู่ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวท เรียนมาแล้ว ต้องมาทำ ลงไม้ลงมือทำ แล้วได้ประโยชน์เกิดจากการกระทำตรงนั้นอย่างนี้ แล้วก็การศึกษาเราเรียนก็เหมือนกัน ก็ ส่วนมากก็คงจะไปอ่านได้ที่โรงเรียนใช่ไหม ครูอาจารย์สอนพ่อแม่สอน เราอ่านได้เพราะสติเพราะปัญญาเราอ่านได้เพราะสมองของเราถ้าสมองมันไม่ได้ซะเราก็เสร็จเลย เขาบอกให้รักษาสุขภาพสุขภาพรักษาสุขภาพสุขภาพกายกับสุขภาพจิต สุขภาพใจนี่เนี่ย ใจดันไม่รักษา อย่างที่หลวงพ่อไปบำรุงรักษาแต่ข้างนอกเนี่ย ไปดูแลบำรุงรักษาแต่ข้างนอกเนี่ย ข้างในดันไม่เอาเนี่ยยุ่งเลย ยุ่งเลย อาหารของใจไม่มี อาหารของใจคือคุณงามความดีดันไม่มี ไม่มีจะไม่ขวนขวายอีก จะไปขวนขวายแต่อย่างอื่น เห็นเขามีเขาอยากมีตามเขา เห็นเขาได้เขาอยากได้ตามเขาเลยลักษณะ มันไม่ใช่แล้วแหละอย่างนั้นมันไม่ใช่แล้ว แต่ถ้าอยากจะได้จริงๆมันเกิดจากน้ำมือของเราเกิดจากสติปัญญาของเราเนี่ยอย่างเงี้ย มันใช่อยู่ ถ้าไปยืมเข้ามาคือยืมนั่นเอง ถ้าไปขอเข้ามาเนี่ยขอได้บ่อยไหมก็ไม่บ่อย ขอบ่อยๆเขาก็เบื่อนะ นี่แต่เป็นคนรับอย่างเดียวเวลาให้ไม่เป็นเนี่ย มันก็ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้วมันไม่พอดี มันไม่พอดีอยากจะได้อยากจะได้ ได้ก็ดีใจได้มากก็ดีใจด้วยซ้ำไป ได้มากก็ดีใจ ไม่ได้โกรธสิเกลียดสิอะไรลักษณะ เวลาเขาได้ดีเวลานั้นเขาเห็นเขาได้ดีเขาได้มากกว่าเรา ก็ไปน่ะไม่ยินดีกับเขา อิจฉาตาร้อนเข้าไปอีกยุ่งเลยทีนี้ยุ่งเลย ชีวิตจะหาความสุขได้ที่ไหน หาความสุขไม่ได้ กล่าวถึงนั่นเนาะ คน นักแต่ง พระอาจารย์ธงชัยธรรมทโลที่วัดป่านนเพชรแต่งนู่นแต่งนี่ให้หลวงพ่อ แล้วอีกคนหนึ่งก็อาจารย์สัญลักษณ์ ดอนศรีนะหลวงพ่อคุ้นเคยอยู่นะรู้จักดีแล้วก็ ไปเจอบ่อยๆ แต่งเพลงทั้งหลายเพลงเลย กิ้งกือตกสางบ้าง <laughs> จักรยานห้างบ้างอะไร มีชื่อเสียงทางสังคมมากเลย อีกอย่างก็หมายถึงว่าชีวิตที่นี่ ชีวิตของแต่ละคน มีน้องสาว อาจารย์สัญลักษณ์ทักมาบ่อยหลวงพ่อเคยไปที่บ้าน เคยเจอแม่ด้วย อยู่ที่โน่นแถวประโคนชัยบุรีรัมย์นั่นนะ หลวงพ่อก็ไปมาเยอะเหมือนกัน คนนั้นบ้างคนนี้บ้าง สุดท้ายที่ไปคุยมาก็ พรศักดิ์ส่องแสงเนาะ ไปไปมาก็ไปแล้ว พรศักดิ์ส่องแสงเหลือไว้แต่เสียงร้อง หลวงพ่อไปคุยด้วย ก็ไปธุระผ่านไป ก็หลายครั้งเหมือนกันนะก็จะเจอ อย่างนี้เป็นต้น ก็ได้คุยด้วย แต่ที่รู้จักอยู่ประจำก็อยู่ที่มหาสารคามก็นักร้องผู้ลือนามศักดิ์สยามเพชรชมพู ลูกหลานบ้านนั้นก็มาบวชกับหลวงพ่อเยอะนะ ตอนนี้ก็มีสำนักอยู่ที่นั่น คนบ้านนั้นบวชกับหลวงพ่อเยอะเหมือนกัน บ้านนานกเขียนนะที่เขาออกข้างหน้าเลยหน้าจอบอกน้องนกเขียนไม่ใช่นะที่ถูกคือบ้านนานกเขียน ไม่ใช่น้องนกเขียน นี้เป็นต้น อันนี้ จริงๆนะต้องเข้าใจนะเวลา นั่นก็หลวงพ่อก็อยากจะแก้ให้เหมือนกันเวลานั้นก็ ที่ถูกคือว่านานกเขียน ไม่ใช่น้องนกเขียนนะ ตำบลหนองโนเมื่อก่อนตำบล โคกก่อ ตอนนี้ตำบลหนองโน เมื่อเช้านะคณะครูอาจารย์ที่เคยทำงานที่โรงเรียนหนองโนก็ ตักบาตรคุ้นเคยกับหลวงพ่ออยู่ ก็ทักกันบ่อยๆอยู่ เจอกันบ่อยตอนนี้หลายคนก็เกษียณแล้ว เกษียณแล้ว วันและเวลาผ่านไป ผ่านไปผ่านไป หลวงพ่อก็ จริงๆก็ชอบของหลวงพ่ออย่างนี้แหละจริงๆก็ถ้าวกกลับมาตรงนี้ก็เก็บมาจริงๆนะบางส่วน แต่บางส่วนหลวงพ่อก็เห็นเขาขายนะก็ มีจิตเมตตานะ บางทีโยมที่ตลาดนั่นแหละที่ตลาดจ่ายให้หลวงพ่อ เอาจริงๆนะ หลวงพ่อไม่ได้พกไปเลย แต่บางที ก็ใส่บาตรเขาคุ้นเคยก็ตักบาตรทำบุญเนาะหลวงพ่ออยากได้ไหมหลวงพ่อโอ้อยากได้เลยเหมาหมดเลย <laughs> เหมาหมดเลย มันไม่เปลือง ไม่ บิณฑบาตมานี่ ก็ไม่กินด้วยนะมันไม่กินด้วยนะไม่เปลืองเลย ไม่เปลือง ให้เฝ้าห้องเขาก็เฝ้าของเขาอยู่นี่แหละ เฝ้าห้องส่งเขาก็เฝ้าของเขาอยู่นี่แหละเฝ้า หลายตัวเลยหลวงพ่อเข้าใจว่าน่าจะเกี่ยงกันนะถ้าเผื่อเป็นอะไรมาน่าจะเกี่ยงกันนะเกี่ยงกันเลย หมาก็ไม่เอาหมูก็ไม่เอา ยุ่งเลยยุ่งเลยเกี่ยงกัน กลายเป็นคนขี้เกียจ แล้วอยู่คนเดียวขยันแบบคนเดียว ถ้ามีเพื่อนมาร่วมงานก็เอาแล้วหลวงพ่อเจอบ่อยๆเลย เอาลูกหลานมาเลี้ยง เอาลูกหลานมาเลี้ยง เขามาเลี้ยงคือมาอาศัยอยู่นี่นะเสร็จแล้วทีนี้โอ้โห คนที่มีพละกำลังมากกว่าก็ เบียดคนที่อ่อนแอกว่าในลักษณะ มันก็มีเป็นปกตินั่นแหละอันนี้ก็เหมือนกัน หลวงพ่อกลัวเหมือนกันวันนี้ช้างไปไหนอ่ะ
ช้าง
เอาช้างมา
เขางานช้างสุรินทร์เขาเหนื่อยเขาพักผ่อน
เอาช้างมาด้วยวันนี้ช้างมา นู่น คณะทำงานพ่อคุยกับคณะทำงานเอาช้างมาด้วยเนาะนั่นช้าง สองเชือกเลยสองตัวเลย เอามาทั้งสองตัวเลยให้ครบเลยอันนี้ ตุ๊กตาตุ๊กตุน หลายเรื่องเหมือนกันนะหลวงพ่อก็เป็นนั่นลักษณะนี้ไม่รู้ เขาเรียกว่ากระต้ากระมองหรือกันนี่อยู่ข้างหลัง ถ้ามาห้อยทั้งหมดโอ้โหอันนี้หลวงพ่อวัดป่านนเพจมาให้มานะตะกร้าเนี่ย แต่ห้อยอยู่หน้ากุฏิเยอะเลยเยอะเลยมีคนอยากได้เหมือนกัน มีคนอยากได้บอกโอ้โหหลวงพ่อว่าโอ้อยากได้ ไปหาที่ตลาดเถอะหลวงพ่อบอก เอามาฝากหลวงพ่อดีกว่า อย่ามาขอที่นี่เลย <laughs> อย่ามาเอาที่นี่ไปเลยหามาเพิ่มดีกว่าเนาะ หลวงพ่อว่า ตลับก็เหมือนกันเนาะตลับพลาสติกนั่นนะ บางทีไปเขาทิ้งที่ขยะหลวงพ่อเก็บมาเนาะ มาตลับนะที่ใส่น้ำตาลนะ ใส่น้ำตาลได้เก็บโน่นเก็บนี่ได้ตอนนี้หลายอันแล้ว หลายอันแล้ว มีถึง10หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> <laughs> ตลับพลาสติกกล่องพลาสติกอ่ะ มีถึง ได้สัก5 อันนี่ยังไม่รู้เก็บมานี่ แต่ถ้าพูดกับเนนคงพูดไปอย่าง มาแล้วช้างมาแล้ว ช้างมาแล้วอันนี้ช้างมาจากสุรินทร์จริงๆนะต้องเข้าใจนะ ช้างมาจากสุรินทร์เลย จากสุรินทร์ จากอำเภอสนมนั่นนะ จากวัดป่า ท่านฝากมา พระอาจารย์มหาสยันฝากมานี่ช้างนี่ช้างนี่ช้าง ช้าง เขาไม่รู้เขาไม่หายใจตั้งนานแล้วนะ เดี๋ยวดูดิช้าง ช้างเลยนะ มันใส่หัวเลยเนี่ยช้างใส่หัวเลย ช้าง สองบางทีก็ให้เรียกว่า ช้างสองเชือกนะแต่บางทีช้างสองตัวนี่สองตัว มันใหญ่กว่าเขาปึ๊บปุ๋ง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  มันเล่นเนี่ยช้าง ช้าง หลวงพ่อเห็นเขาไปเขาฝึกนะ ที่ศูนย์ฝึกช้างที่อำเภอท่าตูมบ้านตากลางนั้น เตะฟุตบอลก็ได้โยนลูกโยนลูกบาสก็ได้นะ ไอเขาเรียกว่าอะไรเลย โยนอะไรลูกยิงเป้ายิงเป้า ยิงเป้าสาย สั่งให้เต้นก็ได้อะไรก็ได้ในลักษณะ อย่างนี้ช้าง เขาเก่งนะเนี่ยเขาเก่งนะช้างนะ สองตัวเลย ไม่ต้องดูหลวงพ่อดูช้างช้าง ช้างมันนั่งก็เป็นนะนั่งบนเก้าอี้ยังได้เลยช้างที่เขาฝึกเอาไว้นะช้างนั่งบนเก้าอี้ ช้างตัวจริงที่เขาฝึกอยู่ที่บ้านตากลางนั้นนะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ช้าง สองตัวด้วยกัน ช้างเนี่ย วันนี้เราพ่อก็เล่นกับตุ๊กตาเนาะ สาธุนะหลวงพ่อลาไปก่อนนะหลวงพ่อลาไปก่อนคราวหน้าพบกันใหม่นะมีความสุขกันทุกท่านทุกคน ดำรงชีวิตแบบผู้มีความสุขนะอย่าดำรงชีวิตแบบผู้มีสติอย่าประมาทในชีวิตนะ คราวหน้าพบกันใหม่สาธุสาธุสาธุ